ออกใครวะ
ใช่ แล้วเราก็อยู่กันในรถกันแล้วนะคะทุกคน ก็จะไปกิน Copper กัน4โมง แต่ว่าเรานัดกับหมีไว้ว่าเราจะไปเจอกัน3โมงครึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะสาย
และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้าน Copper เป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆจองกันไว้แบบโอ้โห2 อาทิตย์ก่อนปะ
ใช่2 อาทิตย์ก่อน
คือที่จริงอ่ะร้านเนี้ยเราเคยมากันแล้วตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะต่อแถวเนี่ยเห็นคิวว่าเพื่อนๆนี่คือคิวทั้งหมดเลย
นี่คือคิวนะคะทุกคนยาวไปถึงนู่นเลย
นู่นเลยเห็นไหมนู่นเลยคือถ้าเกิดอะไรใครมาช้าก็นู่นครับแต่ถ้าเกิดมิมาเร็วไง
นู่นนู่น ใช่มิมมาเร็วมิมก็จะได้โต๊ะก่อน
และที่สำคัญคือวันนี้มิมากี่โมงนะครับ
มิมมาเป็นเวลา เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
มิมาเมื่อตั้ง2 โมงกว่าตัวเราเองเรามา 3:30
2 โมง มา2:40จำได้แล้ว
เรามา 3:30คือมันเรามาตรงเวลาแต่มีมาก่อนนานมากๆร้าน Copper เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะคงแบบเฮ้ย
ใช่ก็คงเคยได้ยิน
คงเคยมากันแล้วนี่ไม่เคยได้ยินเคยมากันแล้วแน่ๆแต่ว่าหลังโควิดเนี่ยเราเชื่อว่าแบบก็หลายคนเหมือนกันที่อาจจะไม่ได้มา
ไม่ก็เคยมา ในช่วงระหว่างโควิดเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นมาตรการ
ใช่ มาตรการใช่
ที่เขาจะเปลี่ยนโดยการที่มีให้สแกนตัว QR code เข้าไปข้างในแล้วก็มีการวัดอุณหภูมิ
ใช่ใช่ แต่การรอคิวแต่ก่อนคือรอยังไงก็ได้เดี๋ยวนี้คือมันจะมีการสแกน QR code เหมือนที่ดูไปเมื่อกี้
ใช่เมื่อก่อนจะนั่งเบียดกันเบียดกัน
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็จะเป็นระบบมากขึ้นเนาะ
ได้เป็นเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าการสแกน QR code การจองคิวเป็นยังไงไปดูกันเถอะเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านเนี่ยก่อนจะเข้านะเป็นยังไง
ใช่
A few moments later.
ตอนนี้คิวก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราจะได้เข้าร้านกันแล้วค่ะทุกคนไป้
เย โอเคตอนนี้เราหิวมากไปเราไปต่อแถวกันครับนี่เห็นไหมเห็นคิวป่ะ ไป โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าร้านนะเพื่อนๆเห็นข้างหน้าไหมโอ้โห
ยืนตามช่องสี่เหลี่ยม
อ๋อเป็นห้องสี่เหลี่ยมครับนี่ดูเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้เราก็กำลังยืนต่อแถวกันอยู่เพราะว่าพี่ๆพนักงานเขาบอกว่าให้เรายืนต่อแถวเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะผิดกฎ social distancing นะครับเพื่อนๆตอนนี้แถวได้ขยับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะต้องพูดก่อนนะ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ไป
สวัสดี
ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดินเข้ามาแบบนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะมาสั่งเมนูพิเศษที่เราได้ในราคานี้กันนะคะ ก็จะมีเป็นหางกุ้ง lobster เนื้อแกะ มีoyster แล้วก็มีโฟกรากันทุกคนสั่งกัน แต่มิมเลือกได้แล้วแหละ
จะพาไปดูว่าราคาอยู่ไหน เราจะพาไปดูบรรยากาศในร้านนะจ๊ะ
ได้เข้ามาแล้วเราอยู่โต๊ะที่ 33นะทุกคน
เย้ 33 ครั้งก่อนนั่งตรงไหนนะนั่งนู้นปะ
นั่งฝั่งนู้นฝั่งนี้
นี่นั่งนู้นแต่คราวนี้เนี่ยเราจะพาไปอีกฝั่งหนึ่ง33 33ครับ33โอเคโอ้ยนี่เราอยู่ริมหน้าต่างด้วยก็คือบรรยากาศก็จะสว่างๆหน่อยมันจะแค่มีพลาสติกกั้นระหว่างโต๊ะที่แบบโต๊ะเรานะกับอีกโต๊ะหนึ่งอะไรแบบเนี้ย่
ใช
โอเคเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านนะว่าจะเป็นยังไง โอเค เป็นไงเพื่อนๆ บรรยากาศสวยไหม ถึงเวลาที่เพื่อนๆรอคอยก็คืออาหารมีอะไรบ้าง ไปดูกันเถอะ
เดี๋ยวเราจะไป
เพิ่มเติมได้ครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือของเคาน์เตอร์นะครับผัดไทย
สั่งอาหารกันแล้วนะคะทุกคน
ไปเพื่อนๆ
กุ้งแม่น้ำนะครับผัด
ตอนนี้หิวมากๆแต่เขา
ไป
ไทยกุ้งแม่น้ำ
ที่แนะนำนะต้องกินซุปเห็ดทรัฟเฟิลของที่นี่มันเป็น
หรือว่าจะเป็น ข้าวกะเพราเนื้อ
signature dish
ใช่
วากิวนะครับ
ของที่นี่
ตอนนี้แบบของเยอะมากๆมากๆเลยแล้วเดี๋ยว
ของวันนี้นะครับรอบเวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ
เราจะต้องไม่ถ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปสั่งอาหารกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า
และเมื่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการ
อาหารมาแล้วจะเป็นยังไงไป
ตอนนี้ก็คนเริ่มเยอะแล้วนะ อาหารเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นแบบรอบๆ get ปะซึ่งรอบเนี้ยก็จะเป็นรอบใหม่นี่เดี๋ยวพาไปดูว่าแบบอาหารเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ในหมวดหมู่สปาเกตตี้นะ ไปดูไหมไป มาเลข33ครับผม เอ้ย33กับ35เอาเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า1ครับ ครับ
เอาชีสวิลพาสต้าค่ะ
แล้วเราก็สั่งมันที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเราสั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่าเราสั่ง ซูชิแซลมอนแล้วก็พวกแบบพาสต้า
พาสต้าเป็นชีสแบบ four cheese ทุกคน
โคตรดีเลย
สุดยอดมาก
มาที่จุดสเต็กนะทุกคนตอนนี้ก็โอ้โห เดี๋ยวเราพาไปดูภาพใกล้ๆกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ไป เป็นไง ยัวๆจ้า ตอนนี้ก็คือเราสั่ง lamb ไป เราจะสั่งพวกแบบเนื้อออสเตรเลียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพูดแล้วว่าแบบว่า แค่เห็นภาพก็น่ากินแล้วเดี๋ยวเอาเป็นสเต็กเนื้อวากิวครับ แล้วก็ เอาเป็นสเต็กปลาแซลมอนครับ นั่งโต๊ะ33ครับผม เรียบร้อย เอาเป็น medium rare ครับ
เซตหมูสามอย่าง
อะไรนะ
เซตหมูสามอย่าง
เซตหมูสามอย่างหนึ่งเลยครับโอเคครับแค่นี้ครับ ขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วโอเคตอนนี้เราก็กำลังจะไปตักน้ำกันนะก่อนจะไปที่โต๊ะนะฮะ เพราะว่าน้ำที่นี่เนี่ยพูดเลยว่าแค่ ที่แค่ที่เติมก็เท่แล้วเพื่อนๆก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าที่เติมเป็นยังไงนะแล้วก็น้ำมีอะไรบ้างเนี่ย
เติมอ่ะก็เทแล้วเว้ย ใช่ ไปไปดูกัน
อ๋อ ยอด เราจะเอาชานมไต้หวันไหมมาอะไร
เอาชานมไต้หวัน
ชานมไต้หวันมาโอเค
เรียบร้อยค่ะได้มาแล้วทุกคนไปกิน
ว้าวน่ากินสุดๆไปเลยทุกคน ไปเราไปที่โต๊ะกันแล้วเดี๋ยวรออาหารทั้งหมดมานะเอาที่ขาดไปไม่ได้มันคือ signature dish ของที่ Copper Buffet นะก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลนี่เองเอาหนึ่งอันครับพี่
เอาหนึ่งอันค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้นะเราก็สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราขอไปนั่งกันที่โต๊ะไปจัดของเตรียมของการเตรียมใจกินอาหารอร่อยๆเราเดินกลับมาที่โต๊ะใช่ไหมแล้วเราไม่คิดแล้วว่าอาหารมันจะมาเร็วขนาดนี้เดี๋ยวพาไปดู
ใช่ ไปกินข้าวด้วย
จุใจปะไม่จุใจไปดูอีกรอบ
ของที่เราสั่งมาทุกอย่างซึ่งมีเป็นพันเลยมั้ง
เยอะแยะมากๆมายแต่ว่าเราจะสั่งแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนื้อแกะมาแล้วทุกคนว้าว มีเดียมนะครับทั้งหมดจะเป็น3ชุดนะครับ
นั่น
ครับ
เนื้อแกะของ
ไปเชื่อเมนูนะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตวางนะครับ ขอบคุณครับ เราจะกินเห็ดทรัฟเฟิล เน้นๆเลยทุกคน
อร่อยไหม
อร่อยมาก ต่อที่ lamb เลยเพื่อนๆ เราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยชอบกิน lamb มากๆแน่ๆ
อืม
medium rare อร่อยมาก ง่ายมาก
เดี๋ยวเขาท
ตอนที่ไซมอนใส่ โอเคแซลมอนใส่เกี๊ยวนะเพื่อนๆ อ่ะเราไม่จิ้มเลยสดๆเลย
อร่อยไหม
มาก ของใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าของใครสัตว์เนี่ย
ของคุณแม่หมูปะของใครก็ไม่รู้แต่ว่าขอนะ มันคืออะไรก็ไม่รู้อะอร่อยมาก โอเค แซลมอน spicy ว้าว อร่อยมาก ต่อ อีบิอีบิ อร่อย
แล้วเดี๋ยวเราจะมากิน หอยนางรมกันนะจ๊ะ กินอย่างนี้เลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องตัก มันมือไม่ อร่อยมั้ย นัวมาก แล้วเราก็จะมากิน lobster กันนะคะทุกคน มาโอ๊ย นี่ จิ้มกับซอสของเขาแล้วก็ใส่มัสตาร์ดนิดหน่อยนะคะมากินกันนี่ ดีมากเลยอ่ะ มาทุกคนเราจะมากินฟูกราสกันนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่จานของเราแต่ว่าเราก็จะกินชิมหน่อยนะหมี ชิ้นเล็กๆก็ได้ โอ้ยอยากกินเนี้ยโอ้ได้พอดีเลย นี่นะคะเราใส่กับสับปะรดแล้วก็ซอสเบอร์รี่นี่มากิน ลงตัวลงตัว อร่อยอ่ะ
ว้าว ลุย อร่อยมากนุ่มมากๆนอกเลยตอนนี้ทุกคนอาหารก็มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สปาเกตตี้ก็มาแล้วเราจะพาไปดู นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ยังไม่ชัดใช่ปะ ไปดูอีกรอบกัน โอเคเดี๋ยวตอนนี้มิมได้สั่งอะไรนะหมูสั่งอะไรมานะน้ำมันใหม่มา
น้ำอันใหม่มาไม่บอก ชิม
เดี๋ยว ขอทำการชิมแป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็ ไม่ชิมแล้วก็ทายว่าคืออะไร
จ๊ะ ชามะลิ
เฮ้ย
ตอนนี้นะกุ้งมาแล้วเราจะให้มิมแกะกุ้งให้แป๊บนึงเพราะเราอะแกะไม่เก่งนะแกะแล้วจะเละไปดูมิมแกะกัน
มาอาหมีกิน
มา ว้าว เฮ้ยเขาอร่อยมากนะ ยอดเลย อ่ะ
Few moments later.
มันเลอะมันเลอะ เราเธอออกแล้ว โอเค ตอนนี้นะทุกคนเราจะออกกันแล้ว ตอนนี้นะเรากินกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วร้านอยู่นู่นลองดู พูดเลยว่าอิ่มอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย
จริงพุงออกแล้วเนี่ย
และที่สำคัญคือมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตอนนี้นี่ไม่ใช่โควิดนะมันก็แบบ
ใช่
เหมือนเดิมแต่แค่ตอนต่อแถวเข้าแล้วก็ตอนในร้านเนี่ยต้องใส่หน้ากากถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์
ก็ต้องมีความ กดแชร์
กด subscribe นะเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่ง
แล้วก็อย่าลืมกด
โอเคไหมเพื่อนๆแล้วพอดูคลิปนี้จบนะอยากให้เราไปที่ไหนต่ออยากให้เราทำอะไร
อย่าลืม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะจ๊ะ
คอมเมนต์บอกด้วยนะส่วนตัวด้วยนะจ๊ะโอเคบายเพื่อนเจอกันคลิปต่อไปเป็น
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
เอาเลยนะครับอย่าลืมนะเจอกันคลิปต่อไปแล้วก็ ช่วยกันมาทำมาหากินนะครับบ๊ายบาย